สวัสดีจ้า มลนิ ชาแนลจ้า ข่าวไปบ่ มากินข้าวผัดนำเดียวได้จ้าเด้อ ข้าวผัดยั่วๆ จ้า ข้าวผัดจานเดียววันนี้ ข้าวผัดจานเดียว ข้าวผัดจานเดียว มา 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 ข้าวผัดไข่ แบบเดียวก็แซ่บเบิด ขอแต่ได้กิน เล่าประสบการณ์ให้ฟัง มนไม่รู้ว่า เพื่อสิเป็นเคลื่อนช่องมนบ่ คลิปของมนคลิปหนึ่งนะ เพิ่นเขียนคำว่า มีโฆษณาจากสปอนเซอร์ มันอันท่านพี่น้องทุกคนนะ ได้คือมนบ่ ทุกคลิปบ่ แต่ว่ามนมีทันได้ผ่านได้จ้ะ มีทันได้คลิป มีทันได้อัน มันจะผ่านชั่วโมง แต่ว่าจักคลิปเนาะ คลิปของลูกสาว เพิ่นเขียนคำว่า เพิ่นเขียนข้างล่าง เวลาเฮาเปิดเฮาไปเบิ่งคลิปนะ คลิปเสื้อแดงๆ บอกว่า มีโฆษณาจากสปอนเซอร์ เอ้า คือเผลอวะ ผู้เลอรู้บ่ อันท่านใดที่อันรู้จักกะแนะนำหน่อยเด้อจ้าเด้อ เพราะว่ามนก็มีเข้าใจ แต่มนเคยได้ยินอัน เคยเห็นอันเมสเสจเพิ่นมาหามนน่ะ เมสเสจเข้ามาตักคลิป คลิปหนึ่งนี่แหละ เพิ่นเขียนคำว่า เพิ่นจะโปรโมทช่องเฮอ เพิ่นถามว่า เธอต้องการเธอโปรโมทช่องเธอบ่ อะไรประมาณเนี้ยนะ มนก็ไม่ค่อยได้สนใจตอนนั้นเพราะว่ามนยุ่งอยู่นะยุ่งกับงานแล้วก็ทางไลฟ์สดเนี่ยแล้วก็งาน ก็เลยว่าละกลับมาว่าละให้ฝรั่งอ่านก็เลยลืมไปเลย ก็เลยมาเปิดเห็นมัน ตัตเตอร์คลิป หั่นละว่า ก็เลยมาเปิดเบิ่งเมื่ออาทิตย์ที่แล้วอ่ะเอ้า เฮามีทันได้ผ่านนะตัตเตอร์คลิปคือเขียนคำว่า มีโฆษณาจากสปอนเซอร์ผู้เลยเนาะสปอนเซอร์โฆษณาก็คือมีเห็น คลิปที่ลูกสาวไปลิ้นตะสวนสนุกนะแม่จ้ะคลิป พูดละ คลิปต้นๆพูดละ เสื้อกันหนาวสีแดง ลิ้นอยู่ตะสวนสนุกลิ้นอยู่ที่สนามเด็กเล่นนะจ๊ะ มันก็มีเข้าใจ ท่านใดอัน มีความคิดเห็นหรือว่าได้ประสบการณ์นี่ก็ แนะนำมาหน่อยเด้อจ้าเด้อยังรู้จักว่ามันคือผลือ มันมีทันได้ผ่าน ชั่วโมงอยู่จ้า แต่ว่า เข้าไปเบิ่งคลิปนะเตอร์คลิปเขาเขียนว่า มีโฆษณาจากสปอนเซอร์เขาว่า เลยงงว่าสปอนเซอร์กันเลยเนาะหรือว่าพี่ยูหรือว่าเลยนะเลย ยังเข้าใจอันกระจ่างแจ้งนะผู้เดินได้ประสบการณ์ก็บอกมาเนี่ยเด้อจ้าเด้อ บอกแล้วก็แนะนำนะจ้า แนะนำเข้ามาเนี่ย เพื่อที่เคยผ่านประสบการณ์แบบนี้มาจ้ะมันก็ไม่รู้จักเนาะ แต่มนก็เคยได้รับ message สองเทื่อแล้วจ้า message อันนี้แหละแบบนี้แหละสองเทื่อแล้วแต่ว่ามีมนกับมีทันได้อ่านเบิร์ดเพราะว่าเพิ่นเขียนมายาวๆ อ่านไปได้ไม่หลายจ้า ก็เลยพอเข้าใจว่า เขา ซอยเขาโฆษณานี่แหละคืออ่านได้ตอนฮอดตอนนั้นแหละ แล้วก็ไปเอ็ดงานแล้วก็เลยลืมไปเลย ก็เลยไม่ได้กลับมาเบิ่งอีกเลย ตอนนี้ก็คันได้เวลาเมื่ออื่นนี่ก็สิค้นหาเมสเซจเพิ่นส่งมาเฮือนั่นแหละ สิค้นหาอยู่ จำได้อยู่ ประมาณเดือนสองเดือนที่แล้วน่ะ ตอนนั้นก็กำลังขึ้นไลฟ์สดแบบว่าเร่งเร่งเร่ง แล้วก็เฮ็ดงานเฮาเที่ยงเฮาเที่ยงเฮาบ่ายเฮาเสาร์เฮาเที่ยงเฮาบ่ายนั่นน่ะก็เลยมียุ่งนะก็เลยไม่ได้ ก็เลยลืมเอาเข้าผัวอ่าน ตอนแรกก็ว่าจะถามนั่นแหละ ผัวกับบิซี่ผัวก็ยุ่ง ก็เลยอ่านได้น้อยๆ เข้าใจว่า สิโปรโมทช่องเฮอนี่แหละเข้าใจความอย่างนี้แหละ สิโปรโมทอยู่ channel เฮอเดินนี่แหละ ได้อ่านฮอดตอนนี้แหละ ก็เลยคิดว่า ก็ไม่เป็นเพอแล้วล่ะเพิ่นก็เข้าไปทาง หัวหน้าใหญ่ของเขาแล้วเฮ้ยมันเป็นของบริษัทของหัวหน้าใหญ่ของเขาบอกเฮ้ยเลยเขาก็ไม่เข้าใจ หรือว่าเขาก็สิผ่านแล้วมันขึ้นแบบนี้ทุกคนบอกให้เลย ก็แนะนำมาหน่อยเด้อจ้าเด้อ แต่ถามหมู่เพิ่นหมู่ก็คือว่าไม่ได้เหรอนะของหมู่นะ ถามหมู่ว่าอันตอนที่เธอจะผ่านนะ มีข้อความขึ้นตรง คลิปเราไหมว่า มีโฆษณาจากสปอนเซอร์น่ะมีไหม มันจะเขียนคำว่า เวลาเราคลิกเข้าไปจากคลิปมันจะเขียนคำว่ามีโฆษณาจากสปอนเซอร์ งง ใครรู้เรื่องบ้างตอบด้วยนะคะ ใครได้ฟังมนพูดอยู่ก็ ตอบด้วยนะคะเด้อ เรื่องหูอีหลี เพราะว่าตัวคลิปเฮานะ เฮาไม่สามารถเข้าไปเสิร์ช ตักคลิปเฮานะ เฮาไม่สามารถเข้าไปเสิร์ชโฆษณาเสิร์ชอะไรได้อยู่แล้วเนาะ นอกจากเฮาสิผ่านมันปะอันนี้ไม่ทันได้ผ่านก็เลยไม่รู้จักว่าเพื่อไปเสิร์ชเฮิรนนะ เขาสิเป็นทั้งเจ้าของ บริษัทเขาแล้วมั้ง นั่นเลย เขาไม่รู้จัก แซ่บเหมือนเดิม เกลี้ยงจานเหมือนเดิม มื้ออื่นวันเกิดคนสวย แซ่บละ เอาให้เบิด ซ่อมก็ได้อยู่ไม่ออกมา อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ กดติดตามให้หน่อยนะจ้า เจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย ขอบคุณทุกกำลังใจค่ะ